คุณผู้ชมคะเราจะมาดูความคืบหน้าเรื่องของปราสาทพระวิหารกันนะคะซึ่งล่าสุดนั้นก็ได้มีความเห็นที่แตกต่างกันนะคะระหว่างนักวิชาการนะคะแล้วก็อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องของปราสาทพระวิหารนะคะโดยในรัฐบาลชุดใหม่นะคะว่าให้ยกเลิกการถอนตัวจากคณะกรรมการมรดกโลกและสมาชิกภาคีค่ะ
ครับ ก็เป็นความเห็นมาจากเวทีเสวนานี่แหละครับมีหลายคนไปนะครับเป็นการเสวนาเรื่องการถอนตัวจากภาคีอนุสัญญามรดกโลกกับอนาคตปราสาทพระวิหารอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศคุณสุรเกียรติเสถียรไทยมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าวาระการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกที่ผ่านมามันไม่ได้มีการบรรจุแผนบริหารจัดการที่กัมพูชาเสนอในวาระการประชุมก็เลยไม่เห็นด้วยที่ผู้แทนไทยถอนตัวออกจากคณะกรรมการมรดกโลกมีการแนะรัฐบาลชุดใหม่เหมือนกันบอกว่าควรยกเลิกการถอนตัวออกจากคณะกรรมการมรดกโลกและก็ภาคีสมาชิกเพราะหากเป็นสมาชิกอยู่ก็ยังมีเวทีที่จะสามารถจดบันทึกคัดค้านการพิจารณาและก็ใช้เป็นข้อชี้แจงต่อศาลโลกได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เราน่าที่จะโน้มน้าวประเทศต่างๆเหล่านี้ให้สนับสนุนในการที่เราจะขึ้นทะเบียนร่วม ถ้าเราขึ้นทะเบียนร่วมตัวปราสาทไม่ได้มันช้าไปแล้ว บริเวณที่เขาจะต้องทำการบริหารทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะทำร่วมกันนะครับขึ้นทะเบียนร่วมกันซะเพราะการขึ้นทะเบียนร่วมกันเนี่ยมันไม่ได้ไปกระทบต่อเรื่องดินแดนนะครับอยากจะให้รัฐบาลใหม่ได้เข้าใจด้วยว่ายูเนสโกและกรรมการมรดกโลกเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการปักปันเขตแดนนะครับ
ก็เป็นความเห็นที่สอดคล้องกับนักวิชาการคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะที่เห็นว่าการถอนตัวนั้นเดินผิดทางค่ะเพราะคณะกรรมการมรดกโลกมีอำนาจเพียงดูแลบูรณะและฟื้นฟูเท่านั้นไม่ได้หมายรวมถึงอำนาจอธิปไตยบนพื้นที่
ครับ
สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรค่ะ
มาอีกเรื่อง